ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ก็จะมาเข้าห้องเรียนนะคะ เพื่อสร้างชิ้นงานกันนะคะ ในส่วนของมุมมองนักเรียนนะคะ คิดว่า จะทำให้ดูเป็นคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่มีเนื้อหาบทเรียนนะคะ อยู่ ในห้องเรียนนะคะ ก็เลยจะมาเพิ่มเนื้อหากันก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยเราได้สร้าง 1-63 ไว้แล้วนะคะ ซึ่ง ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าห้องเรียนนะคะ เพื่อสร้างชิ้นงาน แต่ว่าก่อนอื่นขอเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ ของภาคเรียนที่แล้วนะคะ อย่างเช่น 2-62 คอมพิวเตอร์ 5/8 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของชิ้นงานที่ได้ใส่ไว้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะมีอยู่ด้วยกันก็คือส่วนที่เป็น stream นะคะ ส่วนที่เป็นงานของชั้นเรียนแล้วก็ผู้คนนะคะ ซึ่งในส่วน stream เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นหน้าหลักของห้องเรียนของเรานะคะ ก็จะรวมเนื้อหารวมแบบฝึกหัดทั้งหมดอยู่ในหน้านี้นะคะ ส่วนหน้าชั้นเรียนงานของชั้นเรียนนะคะ ก็จะแสดงส่วนที่เป็นชิ้นงานที่เราได้มอบหมายไปนะคะ ส่วนผู้คนก็จะเป็น ชื่อนักเรียนนะคะที่อยู่ในห้องเรียนของเรา ในหน้า stream นะคะ ก็จะเห็นว่า มีจุด 3 จุดด้านข้างขวามือนะคะ ให้เราสามารถ ย้ายตำแหน่งชิ้นงานได้ สร้างทีหลังแต่อยากจะนำไปไว้บนสุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แก้ไข หัวข้องานนั้นๆนะคะ ส่วนในส่วนของงานของชั้นเรียนนะคะ งานของชั้นเรียนก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ลบได้นะคะ ขอมาที่ส่วนงานของชั้นเรียนกันเลยนะคะ งานของชั้นเรียนเนี่ยเรา จะสร้างได้2แบบใหญ่ๆแล้วกันนะคะ ออกตัวก่อนว่าไม่ได้ชำนาญอะไร แต่ว่า อาศัยประสบการณ์ที่ได้ใช้มาก่อน และอีกอย่างมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะคะ คุณครูบางคนเนี่ย ใช้งานอยู่แล้ว ก็หากผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ มาแบ่งปันกันเพื่อเป็นความรู้ให้กับคุณครูอีกหลายๆท่านนะคะ ในส่วนของชั้นเรียนนะคะ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ที่มีความแตกต่างกันก็คือรูปสัญลักษณ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือส่วนที่เป็นเนื้อหากับรูปสัญลักษณ์ที่ เป็น ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นชิ้นงาน คราวนี้เราจะมา สร้างชิ้นงานใหม่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ กรณีที่เป็นเนื้อหานะคะ อย่างเช่นสื่อการสอน อันนี้ นะคะ ลองเข้าไปดู ก็จะเห็นว่าแนบเป็นไฟล์แฟลชไว้นะคะ หรืออาจจะเป็น ลักษณะของแบบสอบถามนะคะ ก็จะแนบเป็นลิงก์ไว้ให้นักเรียนเข้าไปคลิกแล้วก็ตอบอีกทีหนึ่งนะคะ ก็แนบได้หลายรูปแบบค่ะ รวมไปถึงถ้าเกิดเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปคลิกดูนะคะ เช่น เช่นอันนี้ นะคะก็จะเห็นว่ามีนักเรียนคนไหนที่ตอบมาแล้วบ้างแล้วก็ส่งแล้วกี่คน นะคะหรือว่า มอบหมายแล้วแต่ยังไม่ส่งกี่คนนะคะอันนี้ก็คือส่งครบทุกคนนะคะ30คน โอเคค่ะขอกลับไปที่ชั้นเรียนใหม่ที่เราสร้างไว้นะคะซึ่งยังไม่มีงานใดๆนะคะก็จะไปที่งานของชั้นเรียนด้านล่าง งานของชั้นเรียนนะคะคุณครูจะเห็นเครื่องหมายบวกด้านข้างปุ๊บตรงนี้นะคะ ทำเป็น2แบบอย่างที่บอกก็คือเป็นงานหรือเป็นการตอบคำถามแบบโพสต์ลงไปใน Classroom ได้เลยหรือว่า สร้างเป็นเนื้อหาให้กับนักเรียนไว้อ่านเพียงอย่างเดียว นะคะก็เลือกได้3รูปแบบนะคะ คราวนี้เราจะมาลองสร้างเป็นเนื้อหากันก่อน นะคะในนี้เราเนื้อหาทำอะไรได้บ้างนะคะใส่ชื่องานหรือชื่อเนื้อหา ที่เราต้องการแสดงนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นอันแรกขอเป็นคำอธิบาย รายวิชาก่อนเลยนะคะแล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปด้วยการพิมพ์หรือถ้าคุณครู มีไฟล์แนบที่เป็นไฟล์ Word จากแผนการสอน PDF จากแผนการสอนนี้นะคะก็สามารถที่จะ แนบไฟล์ได้นะคะวิธีการแนบไฟล์ก็คือไปที่ รูปสัญลักษณ์เป็นตัว คลิปอันนี้นะคะเป็นตัวแทรกนะคะ ไปที่ เครื่องหมายนั้นได้เลยนะคะแทรกแบบไหนได้บ้าง แนบไฟล์แบบ Drive นะคะก็คือแนบไฟล์ที่มีอยู่แล้วใน Google Drive ส่วนอันนี้ก็คือการแนบไฟล์จาก ลิงก์นะคะมีแนบไฟล์จากลิงก์หรือกรณีที่เป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint PDF นะคะที่เราสร้างไว้แล้วหรือมีไฟล์อยู่แล้วเราก็แนบเป็นไฟล์แบบนี้ออกไปนะคะเป็นภาพถ่ายหรือการบันทึกวิดีโอก็ได้นะคะ ในที่นี้ จะขอเป็นการใส่คำอธิบายลงไป เฉยๆก่อนละกันนะคะเช่น เราก็ใส่บทที่1เรียนเรื่องอะไรนะคะ บทที่2เรียนเรื่องอะไรเมื่อแนบไฟล์หรือว่าพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กด ส่ง นะคะกดส่งด้านบนตรงนี้ กดส่งได้เลย ก็จะเห็นว่ามีคำอธิบายรายวิชาที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเนื้อหานะคะขึ้นมาแล้วชิ้นที่1ต่อไปเราจะมาลองเพิ่ม ส่วนที่เป็น งานกันบ้างนะคะส่วนที่เป็นงาน เช่นเดียวกันค่ะใส่ชื่องานใส่คะแนนนะคะอันนี้ใส่ชื่อนะคะอันนี้ใส่คะแนนคุณครูจะกำหนดคะแนนก็ได้หรือไม่กำหนดคะแนนก็ได้นะคะซึ่งการกำหนดคะแนนก็จะมีข้อดีก็คือคุณครูสามารถให้คะแนนนักเรียนแต่ละคนได้เลยเมื่อนักเรียนมีการส่งงานแล้วนะคะมีการครบกำหนดไหมนะคะก็กำหนดเวลาหรือถ้าไม่มีกำหนดเวลาก็ไม่ต้องใส่เวลาลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบฝึกหัดที่1แบบทดสอบ ก่อนเรียน เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะแล้วแบบทดสอบนี้คุณครูมีลิงก์ที่เป็น Google Form เป็นแบบทดสอบออนไลน์อยู่นะคะตรงนี้อยู่ที่ 20 คะแนน บันทึกคะแนนนะคะเราก็จะไปแนบ ลิงก์ข้างบน แล้วก็เลือกเป็นลิงก์เลยค่ะ อันนี้กรณีที่เป็นแบบทดสอบออนไลน์นะคะซึ่งการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form จะอัดเป็นคลิปหน้านะคะจะอัดเป็นคลิปหน้าก็มาแนบเป็นลิงก์ หลังจากนั้นเราก็จะวางลิงก์ที่มีการสร้างไว้นะคะซึ่งจะต้องไปคัดลอกลิงก์มาก่อน ในที่นี้ ขอแนบแบบ Drive ก่อนนะคะเพราะว่า Google Form เนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ใน Google Drive อีกทีนึงเพราะนั้นเราแนบแบบ Drive เลยก็ได้นะคะ แนบแบบ Drive ของฉัน ก็จะเห็นว่ามี ไฟล์ข้อมูลหรือโฟลเดอร์ต่างๆนะคะที่เราสร้างไว้ใน Drive นะคะในที่นี้ก็จะทดลองแนบนะคะสัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ Google Form ตัวนี้นะคะสีม่วงๆตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Google Form อันนี้ก็ใช่ด้วยเหมือนกัน นะคะก็ทดลองแนบ อันนี้นะคะเลือก มาแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีลิงก์ Google Form ที่เราได้แนบมาแล้วนะคะ จาก Drive คราวนี้เราก็กดส่งได้เลย กดส่งได้เลย โอเคค่ะก็จะได้งานมา2ชิ้นแล้วนะคะก็คือส่วนที่1เป็นส่วนที่เป็นคำอธิบายที่เป็นเนื้อหา นะคะ ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นแบบทดสอบเป็นงานแบบทดสอบก่อนเรียน จะเห็นว่าในนี้นะคะแบ่งออกเป็น2หัวข้อก็คือหัวข้อ งานของนักเรียนกับหัวข้อคำแนะนำนะคะคำแนะนำเนี่ยก็จะเป็น ตัว ใบงานที่เราให้นะคะส่วนงานของนักเรียนเนี่ยเมื่อมีนักเรียนอยู่ในห้องมันจะบอกว่านักเรียนส่งแล้วกี่คนยังไม่ส่งทีกี่คนนะคะก็จะง่ายแล้วเราก็ สามารถให้คะแนนในชิ้นงานนั้นๆได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ การแนบในรูปแบบอื่นๆนะคะการสร้างงานในรูปแบบอื่นๆเช่น คุณครูมี ไฟล์ YouTube นะคะ ก็ไป Copy ลิงก์ YouTube มาก่อน แล้วก็มาวางเป็นลิงก์นะคะ มีไฟล์ PowerPoint ให้นักเรียนดู ก็เอามาแนบเป็นไฟล์นะคะ อัปโหลดไฟล์เข้าไปให้นักเรียนไว้ดูแล้วตอบคำถามได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้การสร้างงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยอยากให้คุณครูลองฝึกใช้งานดูนะคะ มันไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วก็แอมเชื่อว่าคุณครูทำได้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรสงสัยก็ซักสอบถามกันมาได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างชิ้นงานนะคะ คลิปหน้ามาเตรียมตัวทำแบบทดสอบออนไลน์กันดีกว่านะคะ วันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ